สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเราอยู่ใน Question Answer นะครับปุจฉาวิสัชนาบทบัญญัติข้อที่เก้าของโมเสสซึ่งกล่าวถึงว่าอย่า พูด หรือกล่าวเท็จหรืออย่าเป็นพยานเท็จครับ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสี่สิบสี่ พระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสี่สิบสี่ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือพญามาร และท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน มันเป็นฆาตกรตั้งแต่เดิมมา และไม่ได้ตั้งอยู่ในความจริง เพราะความจริงมิได้อยู่ในมัน เมื่อมันพูดมุสา มันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้พูดมุสา และเป็นพ่อของการมุสา พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับบอกกับเราชัดเจนครับว่า มารซาตานนั้นมันเป็นบิดาหรือเป็นพ่อของการมุสาและการพูดเท็จ พูด สิ่งที่ไม่เป็นจริงนั้น มันก็พูดตามสันดานของมันเอง พี่นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ขอให้เราที่จะได้มีโอกาส สรรเสริญพระเจ้าร้องเพลงถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับเชิญครับ
อันตรายล้อมรอบใจไม่สบาย การทดลองน่ากลัวความทุกข์มากมาย ไม่มีความหวังใจความสุขสูญหาย บางครั้งเกิดท้อถอยโศกเศร้าเสียใจ จงเชื่อพระเยซูผู้ทรงอยู่ใกล้ จงเชื่อต่อไป แล้วจะไม่กลัวสิ่งใด จงเชื่อตลอดไป ตามทางพระองค์ จงยึดความเชื่อไว้ถือให้มั่นคง ถ้าทุกสิ่งง่ายได้ทุกอย่างแจ่มใส การเข็นมีค่าหรือจะรบกับใคร แต่ในความทุกข์ยากพระเจ้าโปรดได้ จงพิสูจน์ลองดูทรงช่วยเพียงไร จงเชื่อพระเยซูผู้ทรงอยู่ใกล้ จงเชื่อต่อไป แล้วจะไม่กลัวสิ่งใด จงเชื่อตลอดไป ตามทางพระองค์ จงยึดความเชื่อไว้ถือให้มั่นคง พระเจ้าเป็นปัญญาเป็นกำลังใจ ทรงยืนอยู่เคียงข้างและนำเราไป ทรงรู้ว่าตัวท่านต้องการอะไร ไว้ใจพระเยซูก็สำเร็จได้ จงเชื่อพระเยซูผู้ทรงอยู่ไกล จงเชื่อต่อไปแล้วจะไม่กลัวสิ่งใด จงเชื่อตลอดไปตามทางพระองค์ จงยึดความเชื่อไว้ถือให้มั่นคง
พี่น้องครับสัจจะ เป็นเรื่องราวของ พระองค์พระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวถึงพระองค์เองว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงความจริงนี่คือสัจจะนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสัจจะหรือความจริงนะครับ ถ้าถามว่าความจริงคืออะไร พี่น้องคงจะคุ้นเคยนะครับว่าความจริงคืออะไร คุ้นเคยครับเพราะว่าเนื่องจากว่านี่เป็นคำถามที่ปีลาตนะครับ ขณะที่ไต่สวนพระเยซู เขาได้ถามพระเยซูครับ เป็นคำถามที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ถามแล้วถามอีก ถามมากันตลอดครับตั้งแต่โบราณกาล ตั้งแต่อาดัมครับ เมื่ออาดัมล้มลงในความบาป ตั้งแต่ที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัม พระองค์ทรงสร้างความคิดแห่งความจริงครับไว้ในใจของอาดัม ความจริงตรงนี้แหละครับก็คือตามพระฉายของพระเจ้า เมื่อสองวันที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้านั้นทรงเป็นองค์ความจริง เป็นเรียกว่าสมัญญานามของพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าแห่งความจริง เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ พระองค์ก็สร้างมนุษย์อาดัม ได้อยู่ในความจริง พระองค์ทรงสร้างความคิดแห่งความจริง ความสัตย์ซื่อที่มีต่อความจริง ไว้ในใจของเขาเพราะนั่นเป็นพระฉายของพระเจ้าครับที่อยู่บนตัวของ อาดัม เป็นเวลานานครับที่เขาจะยอมรับและเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า เมื่อเขายอมรับและเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า เมื่อนั้นเขาก็จะรู้จักดำเนินชีวิต และพูดแต่ความจริง นั่นเอง เป็นเรื่องของพระฉายของพระเจ้าสำหรับมนุษย์คู่แรกคืออาดัมและเอวาก่อนที่เขาจะทำความบาปครับ จวบจนกระทั่งมารซาตานมาล่อลวงมนุษย์ ล่อลวงอาดัมและเอวา ให้เขาเริ่มหามาตรฐานความจริงในแบบของมนุษย์เอง พี่น้องครับเราต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับพระเจ้าได้ใส่ แบบมาตรฐานแห่งความจริงไว้ในตัวของอาดัมเอวา แต่ว่ามารซาตานนั้นมาล่อลวงครับให้อาดัมเอวาเริ่มหามาตรฐานความจริงในแบบของตัวเอง ในมาตรฐานของตัวเองในความคิดของตัวเอง เราเห็นได้ว่าน่าเสียดายนะครับและน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งเพราะอาดัมกลายเป็นเหยื่อครับ อาดัมกลายเป็นเหยื่อของคำล่อลวงของมารและในสุดล้มลงในความบาป เขาจึงไม่พูดความจริง เขาจึงไม่พูดความจริงอีกต่อไป พี่น้องครับเราเห็นนะครับพฤติกรรมของอาดัมขณะที่เขา กินผลไม้แห่งต้นที่ว่ารู้ดีรู้ชั่ว หลังจากนั้นครับอาดัมก็ โกหกอาดัมบิดเบือน อาดัมไม่ได้พูดความจริง ดังนั้นเองพี่น้องครับ พระเจ้าจึงต้องใช้คำถามถามพวกเราเสมอ เพื่อที่เราจะ มีเซนส์ของการพูดความจริง มีความรู้สึกลึกๆว่าเราต้องพูดความจริงถ้าหากพระเจ้าจะถามเรา เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ ถามลูกครับ ลูกทำอย่างนั้นหรือเปล่า ลูกไปไหนมา ลูกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แท้จริงแล้วพ่อแม่ก็คงทราบนะครับ ว่าลูกไปไหนมา ลูกทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ดีหรือเปล่า แต่การที่คุณพ่อคุณแม่ถามคุณลูกนั้น ก็เพื่อที่จะให้คุณลูกยอมรับ ความจริง และพูดความจริงครับ ฉันใดฉันนั้นพระเจ้าได้ทรงถามอาดัมและเอวา พระเจ้าถามรุ่นต่อๆมา จนถึงพวกเราด้วย พระเจ้าถามว่าเราทำอะไรอยู่ พระเจ้าใช้คำถามบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะกระตุ้นให้เราคิด และให้เรายืนอยู่บนความจริง ให้เรากลับคืนสู่ความเป็นจริง และเพื่อที่เราจะรู้ ว่าความจริงที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร เพื่อที่เราจะแสวงหาความจริงที่สมบูรณ์แบบ แสวงหาความจริงที่ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือการเข้าหาพระเจ้าครับนั่นคือการกลับใจเสียใหม่ นั่นคือการละทิ้งความผิดความบาปที่เรา ไม่ได้อยู่ในความจริง พี่น้องครับเรากลับมาถึงเรื่องที่ที่อาดัมนั้นกลายเป็นเหยื่อครับ หลายๆครั้งทีเดียวเราก็เป็นเหยื่อครับเหยื่อของคำล่อลวง เหยื่อของความบาปเหยื่อของการเย้ายวนใจ เหยื่อของการจูงใจไปในทางที่ผิด เหยื่อของการที่พยายามจะตอบสนองต่อราคะตัณหาที่มีอยู่ในตัวเรา และสิ่งเหล่านี้ครับทำให้เมื่อเราเผชิญกับความจริงเราก็จะสู้ หน้าความจริงไม่ได้ เราจึงไม่พูดความจริงและไม่ยืนอยู่บนความเป็นจริงหรือยืนอยู่ในความจริงของพระเจ้าต่อไป คนเหล่านี้ก็จะถอยห่างออกจากพระเจ้าครับเพราะเขากลัวความจริงจะถูกเปิดเผย พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ได้ทรงกล่าวกับพวกยิวที่ไม่เชื่อความจริงในพระองค์ว่า พ่อของพวกเขาไม่ใช่พระเจ้า อย่างที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นะครับ ยอห์นบทที่แปดข้อสี่สิบสี่ที่ผมได้อ่านให้พี่น้องฟังอัญเชิญมาอยู่ท่ามกลางพวกเราในเช้าวันนี้นั้น ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร พระเยซูได้กล่าวกับพวกยิวที่ไม่เชื่อความจริงไม่เชื่อในพระเยซู ถ้าเราไม่เชื่อในพระเยซู เราขัดขวางความจริง ขัดขวาง ข่าวประเสริฐ เราไม่ยอมรับพระเยซูอย่างที่พระองค์ทรงเป็น เราก็เป็นลูกของมารครับ เพราะว่ามารนั้น เป็นผู้ที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในความจริงไม่ยอมรับความจริงบิดเบือนความจริงและทำให้ความจริงนั้นเสื่อมเสีย พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่ามันเป็นฆาตกรตั้งแต่เดิมมาและไม่ได้ตั้งอยู่ในความจริงเพราะความจริงมิได้ อยู่ในตัวมัน มารซาตานนั้นเป็นเจ้าแห่งการมุสานะครับ และถ้าหากว่าใครก็ตามที่ มุสา พระเยซูบอกว่า เขามีมารซาตานเป็นพ่อแล้ว เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่นะครับ เรากลับใจใหม่ เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ การที่เรากลับใจใหม่บังเกิดใหม่เชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะเริ่มเรียนรู้จากความจริงและพูดความจริงครับ พระเยซูตรัสกับพวกเขาทั้งหลายว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกนะครับพระคัมภีร์ที่ผมเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา อันนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าคนที่รับการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณโดยพระเจ้าจะสามารถรู้และเชื่อความจริงอย่างสมบูรณ์ได้ แต่คนคนนั้น จะเข้าสู่ความจริงครับและจะพัฒนาการตั้งใจพัฒนาการเข้าใจในความจริงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆที่จะเชื่อฟังความจริง มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆที่จะเชื่อฟังและอยู่ในความจริงอย่างสมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและพูดความจริง นะครับ ต่อต่อไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมีปัจจัยอยู่สองอย่างครับ ในตัวคนที่จะพูดความจริง พี่น้องโปรดจำนะครับปัจจัยสองอย่างที่อยู่ในตัวคนที่จะพูดความจริงได้แก่ประการแรกครับ เขาเองนั้นจะต้องเชื่ออย่างจริงใจ ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง สิ่งที่เขากำลังสื่อสารอยู่เป็นความจริงสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไป เนื้อหาสาระเหล่านั้นเป็นความจริง เพราะฉะนั้น นั่นแหละครับคือปัจจัยที่ สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเราต้องเชื่ออย่างจริงใจว่าสิ่งที่เราพูดนั้นจริง ยกอย่างครับ เมื่อเราประกาศกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้าถามว่าเราเชื่อไหมว่าสิ่งที่เราประกาศนั้นเป็นความจริง ถ้าเราเชื่อ อย่างจริงใจเชื่ออย่างสุดใจว่าสิ่งที่ประกาศนั้นเป็นความจริงเนื้อหาสาระขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เสด็จมาในโลกนี้และยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเป็นเครื่องอยู่ความตายและจะกลับมารับพวกเราไปอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งใครก็ตามที่เชื่อวางใจในพระเยซูนั้นและต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดเขากลับใจเสียใหม่ เขาได้ตั้งใจใหม่ที่จะทำสิ่งที่ดีเพื่อพระองค์ พี่น้องครับคนเหล่านี้ครับได้รับความรอด ขณะที่เราสื่อสารสิ่งเหล่านี้ถามว่าเราจริงใจไหม เราเชื่อไหมที่สำหรับสิ่งที่เราพูดนั้นจะเป็นจริงถ้าเราเชื่อเราก็ผ่านครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผ่านแล้ว ข้อที่สองครับ เราต้องพูดตามความจริงที่เป็นอยู่ หรือกล่าวซ้ำสิ่งที่เป็นจริงอยู่ แปลว่าอะไรครับแปลว่า ความจริงที่มีอยู่ความจริงที่เป็นอยู่ความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงนั้นเราต้องพูดตามความจริงหรือกล่าวซ้ำนะครับกล่าวซ้ำ พี่น้องครับ พระคัมภีร์นั้นพระวจนะของพระเจ้ากล่าวโทษการนินทาว่าร้ายกันนะครับ กล่าวโทษการใส่ร้ายป้ายสีกัน ถ้าพี่น้องมีเวลานะครับกลับไปดูในเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสิบหกนะครับ เลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสิบหกนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่สิบห้าข้อที่สองข้อที่สามนะครับผมขอ ใช้พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นการสรุปในวันนี้นะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทที่สิบห้าข้อสองข้อสามครับ ผู้ดำเนินชีวิตอย่างหาทิฏฐิไม่ได้และทำสิ่งที่ชอบธรรม และพูดความจริงจากใจของตน ผู้ไม่ใช้ลิ้นของตนในการนินทาว่าร้าย ไม่ทำชั่วต่อเพื่อน และไม่เยาะเย้ยเพื่อนบ้านของตน พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนครับว่า พระเจ้าจะอยู่ กับเรา เราจะอยู่กับพระองค์ในพระพลาของพระองค์ เราจะอยู่กับพระองค์บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ ถ้าเราจะถามว่าใครที่อยู่กับพระเจ้าบนภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์คำตอบคือโมเสสนะครับ พี่น้องครับการที่เราจะถูกยกระดับ ในการมีคุณค่าของชีวิตของพวกเราอยู่ที่เราเองนั้นอยู่ใกล้พระเจ้ามากน้อยแค่ไหน สังเกตดูโมเสสนะครับท่านอยู่ใกล้พระเจ้าสง่าราศีศักดิ์ศรีของท่านเมื่อลงจากภูเขานั้น ใบหน้าของท่านก็ทอแสง เช่นในเช่นเดียวกันครับฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับ สีหน้าของเรา รอยยิ้มของเรา ก็จะเป็นรอยยิ้มแห่งความหมายรอยยิ้มที่สุภาพอ่อนโยน ใบหน้าของเราก็จะเปล่งสง่าราศีของพระเจ้าออกมา สีหน้าของเรานะครับก็จะเป็นสีหน้าที่ดีสีหน้าที่บวกสีหน้าที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนความเมตตา พี่น้องครับ คนที่อยู่ใกล้กับพระเจ้าคนที่อยู่บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์คนที่อาศัยอยู่ในพระพลาของพระองค์ คนเหล่านั้นชีวิตของเขาจะ หาที่ติได้น้อยที่สุดครับหรือหาไม่ได้เลย และสิ่งที่เขาทำนั้นก็ล้วนแล้วแต่ชอบธรรม และที่สำคัญครับพูดความจริงจากใจ พูดความจริงจากใจ นี่คือประเด็นที่สำคัญมากพูดความจริงจากใจ ที่เป็น ตัวบ่งชี้หนึ่งครับ ของผู้ที่อยู่ใกล้พระเจ้า ผู้ที่เป็นของพระองค์ผู้ที่อยู่ในพระพรา ของพระเจ้าอยู่บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ข้าพงหลายได้อยู่ร่วมกัน ได้ยินได้ฟังพระสุรเสียงพระวจนะของพระเจ้า ขอพระองค์ที่ทรงโปรดตรัสในชีวิตชีวิตของข้าพงทั้งหลายในจิตใจข้าพงหลาย เพื่อที่สิ่งต่างที่ทั้งหลายพูดนั้นจะยืนหยัดบนความเป็นจริง จะเป็นสิ่งที่ข้าพงหลายตั้งใจที่จะพูดในความจริงที่ทั้งหลายรู้ และเป็นความจริงที่ไม่เคยตายพูดเมื่อไหร่ก็เหมือนกันเมื่อนั้น ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ความจริง คือองค์พระเยซูคริสต์นำหน้าพวกข้าพงทั้งหลาย และเป็นแบบอย่างในการที่ทั้งหลายจะ กล่าวข่าวประเสริฐของพระองค์จะเล่าถึงพระคุณความรักของพระองค์ให้คนอีกมากมายได้ยินได้ฟังต่อไป ขอขอบพระคุณพระองค์กราบทูลขอพระพรของพระองค์มาถึงผู้ชม เสียงศิษยาบาลผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้มีความสุขปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ